Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ลัคกี้มิวสุขภาพกับราศีพบกับหมอแก้มโคโค่ศาสตร์พยากรณ์โหราศาสตร์ไทยราศีจักรมาดูกันว่าลัคนาราศีใดในช่วงนี้คนอกหักเตรียมเปิดใจนะคะเพราะว่ารักใหม่ของคุณกำลังมาค่ะช่วงครัวคุณหรีดฟูชิลี่ไก่ย่างครีมซอสน้ำสลัดเนื้อครีมขาวรสชาติเข้มข้นหอมมันกลมกล่อมอร่อยในสไตล์คุณหรีดกันค่ะ Happy Tip เคล็ดลับความสุขวันนี้หรีดจะพาแฟนๆไปชมไปดูงานนี่เลยเราคนไทยด้วยกันนะฮะเพราะว่าเป็นเจ้าภาพชื่อว่างาน Thai Fex Anuga Asia 2023 เป็นงานแสดงสินค้าอาหารที่สำคัญและใหญ่ที่สุดในเอเชียผู้ร่วมแสดงสินค้าโอ้โหเกือบ 3,000 รายจาก 40 ประเทศค่ะจากที่ได้รับชมละครหมอหลวงกันมาเลยสงสัยกันว่าหมอสมัยก่อนกับหมอปัจจุบันมีการรักษาที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างรอฟังจากหมอสมุนไพรยุคใหม่นายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กุลใน Happy Living ค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดย นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์แลคโตสฟรีคิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
สวัสดีค่ะทุกเช้าวันเสาร์นะคะเรามาพบกับรายการ Happy Life กับคุณหรีดที่เราจะได้มาเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตของเราในวันหยุดสุดสัปดาห์พร้อมกับสาระวาไรตี้ในรายการนะคะเรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงแรกของรายการ Lucky Meal สุขภาพกับราศีพบกับหมอแก้มโคโค่โหราศาสตร์ไทยราศีจักรและวันนี้คนอกหักเตรียมเลยค่ะเพราะว่าเปิดใจรักใหม่กำลังเข้ามาสวัสดีอาจารย์แก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์จัดให้ 4 ลัคนาราศีลัคนาราศีที่ 1 คือคนลัคนาราศีธนูนะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม
ค่ะ
ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิโคจรอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะ และร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ซึ่งเขาเป็นคู่แบบ best friend support ซึ่งกันและกันนะคะทำให้ตัวคนธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนถูกใจเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากการท่องเที่ยว การเดินทาง งานเลี้ยง การเข้าสังคมต่างๆ และมีโอกาสที่จะมีคนชักจูงเข้ามาให้รู้จักกัน แล้วก็การเข้ามาในครั้งนี้นะคะ คือเข้ามาจริงจังกับความสัมพันธ์มากแถมเป็นคนที่หน้าตาดีโปรไฟล์ดีหน้าที่การงานดีเข้ามา support สนับสนุนค้ำชูกันทำอะไรเคมีก็เข้ากันสุดๆนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ลัคนาราศีที่ 2 นั่นคือลัคนาราศีมังกร คนมังกรเกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรอยู่ในภพปัตตนิถึงเวลาเปิดใจแต่ไม่เปิดตัวแล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะหน้าใหม่เข้ามาฮอตประหลอดแตกสุดๆเลยคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบนะคะไม่ว่างเว้นเลยแต่คนที่เราชอบความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างเรื่อยๆนะคะแต่ตัวคุณนั่นแหละให้ระวังนะช่างเลือกมีความเจ้าชู้ขี้เล่นแสนซนนิดๆเนาะก็คนมันสวยก็ใครเข้ามาก็คุยไปก่อน
เปิดใจ ค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องเลือกหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูไปก่อนคุยไปก่อนยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครเลยนะคะในทันทีมาต่อกันที่ลัคนาราศีที่3คือคนลัคนาราศีกรกฎคนที่เกิดระหว่าง15กรกฎาคมถึง15สิงหาคมคนกรกฎเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะดาวศุกร์ทับลัคนาเกิดได้ตำแหน่งราชาโชคมีเสน่ห์ดึงดูดแบบสุดๆไม่ต้องขอไม่ต้องหมู่เขาเดินเข้ามาเองเลยค่ะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเองเลยและจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากค่ะแต่ทีนี้หักคะแนนนิดนึงนะตรงที่ว่าเขาอาจจะไม่ตรงใจไม่ใช่สเปคไม่ใช่ taste คุณเลยนะคะแต่เขาเข้ามาจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหนื่อยจะไม่ทำให้ความรักต้องใช้ความพยายามนะคะต่อให้คุณไม่เปิดใจเขาจะตามง้อตาม take care จนคุณใจอ่อนไปเองค่ะค่ะมาต่อกันที่ลัคนาราศีที่4คือคนลัคนาราศีตุลคนที่เกิดระหว่าง17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนค่ะคนไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะถึงเวลาที่คุณจะเจอคนใหม่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำเข้ามาดูแลคุณมองเป้าหมายทิศทางในทิศทางเดียวกันนะคะทีนี้เขาจะเข้ามาแบบมีความเป็นครอบครัวนะคะอบอุ่นจริงใจไม่ว่าคุณจะงี่เง่างองแงหงุดหงิดเอาแต่ใจใจร้อนเหวี่ยงวีนเขาแค่ไหนเขาจะเป็น safe zone และใจเย็นให้คุณได้ตลอดเวลานะคะดีใจด้วยนะคะทำเป็นเล่นไปคนตุล
อบอุ่นนะคะอบอุ่นสำหรับราศีตุลค่ะ
ใช่ค่ะ คนตุลคนคนนี้ที่เข้ามามีโอกาสแต่งงานเป็นครอบครัวนะคะ
ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Happy Life กับคุณ
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำสลัดตราคิวพี หัวกะทิ100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ช่วงครัวคุณหรีดวันนี้เมนูฝรั่งเลยนะจ๊ะฟูซิลี่ไก่ย่างครีมซอสนี่เลยฟูซิลี่ นี่ไก่ย่าง น้ำสลัดซีซ่าของ QP นำไอ้เจ้าฟูซิลี่เนี้ยนะไปต้ม นะให้ได้ al dente 8-10 นาที แนะนำว่าต้ม 9 นาที อีกนาทีหนึ่งเก็บไว้เพื่อมาเจอกับในเตาเวลาเราลงน้ำซอสมันจะอร่อยลงตัวเลยค่ะนำไปต้มใส่เกลือนิดนึงเหยาะน้ำมันมะกอกนิดนึงหรือเหยาะน้ำมันพืชก็ได้ค่ะเอาจะไปย่างไก่กันละ พริกไทยดำงวนสุนตรามือที่หนึ่ง นี่เลยหมุนอย่างนี้เลยตามด้วยเกลือเสริมไอโอดีนนี่ขวดใหม่กระทัดรัดเลยเห็นไหมเนี่ย ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งขนาดพอดีมือกระชับมือหันมาอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน นะเราต้องเอาทั้งสองด้านให้มัน balancing ให้ได้เสร็จปั๊บน้ำมันมะกอก ลงไปในกระทะนี้ แล้วนำไปจีเอาด้านหนังลงนะจ๊ะหนัง skin ว้าว ไปเลยปึ๊บขณะที่เรารอคอยไก่ย่างของเราตอนนี้เราจะมาทำซอสกันละ น้ำมันมะกอกลงไป เปิดไฟ ไม่ต้องรุนแรงมาก แล้วเอากระเทียมแว่นใส่ลงไปในนี้เลยนี่เลยน้ำมันมะกอกกระเทียมให้ได้ให้มันบุบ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 นิดนึงแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะถั่วและตามด้วยแครอท หัวใจอยู่ตรงนี้เลยนี่คือน้ำสลัดซีซ่าคิวพีเป็นน้ำสลัดเนื้อครีมขาวนะคะรสชาติเข้มข้นเทลงไปตรงนี้เลย มันจะอร่อยแล้วก็หอมหอมอะไรไหมหอมพาเมซานมาก ไม่ต้องปรุงใดๆแล้ว เสร็จปั๊บนี่ฟูซิลี่ของเรา ปึ๊บ นี่พอ นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะน้ำที่เราไปต้มพาสต้าฟูซิลี่ของเราเอากลับมาใช้ด้วย ก็จะทำให้นะคะตัวพาสต้าเส้นของเราเนี่ยได้ทำการดูดออสโมซิส และนี่คือไก่ย่างน่าทานมากหนังก็ต้องกรอบแบบนี้เลย กลับไปกรอบกันอีกรอบนึงเราก็ตักตัวเส้นขึ้นมาเตรียมรอไว้ก่อนเพราะพวกเราชอบมาก นี่ปึ๊บ ฟูซิลี่ เอาละเราก็ย้ายไก่เรามาที่เขียงนี่เลยตุ้ม นี่ มา ปึ๊บ เตรียมพร้อมมีดตรานกเพนกวินรุ่นคิงสตันกรรมวิธีชุบแข็งที่-100 องศา ice harden นี่เลยเก๋เท่หรูทิป แน่ เอาท็อปปิ้งพาสลีย์ลงไป แล้วก็ตามด้วยพาเมซาน มากันทั้งถ้วยอย่างนี้เลย เบคอนกรอบ นี่แบบนี้เลย นี่ทำแบบร้านอาหารมิชลินกันฉะนั้นเนี่ย นี่ฝนสักนิดหนึ่งเหมือนประมาณที่เขาใส่ยูสุฮาลูฮาร่าเหลือเกินนะจ๊ะฟูซิลี่ไก่ย่าง ครีมซอสค่ะ
Happy Life กับคุณหรี
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขสนับสนุนโดย มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะเราไปงานแสดงสินค้าอาหารที่สำคัญและใหญ่ที่สุดในเอเชีย 1 ปีมี 1 ครั้งไทเฟกอนูกาเอเชีย 2023 และขณะนี้รีก็อยู่ที่งานไทเฟกอนูกาเอเชีย 2023 เรามาดูกันว่าแต่ละบูธมีเมนูอะไรมั่ง มี product อะไรบ้าง ตามหรีดไปเลยค่ะ มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้อะไรจ๊ะ
อันนี้คือน้ำมันปาล์มคุณภาพตราเกสรจุดเริ่มต้นของความอร่อยค่ะผลปาล์มใช่ค่ะผล
จากผลปาล์มนั่นเองน้ำมันปาล์มตราเกสรการันตีรสชาติในระดับสากลด้วยรางวัล Superior Taste Award 2 ปีซ้อน
นอกจากน้ำมันปาล์มตราเกสรแล้วนะคะ มีอีกน้ำมันหนึ่งที่อยากจะแนะนำในเครือบ้านเกสรเหมือนกันค่ะ น้ำมันรำข้าวตราเกสรค่ะคุณลีน
น้ำมันรำข้าวการันตีด้วยรสชาติระดับสากลด้วยรางวัล Superior Taste Award 3 ดาว
และอีกตัวหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นน้องใหม่เหมือนกันค่ะ เป็นบ้านของเกสรเพียวค่ะ ตอนนี้สำหรับมันมะพร้าวนะคะ เป็นในนามของเกสรเพียวค่ะ
อันนี้เป็นเกสรเพียวนะคะ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ 100% สำหรับไว้ปรุงอาหาร ตราเกสรเพียว ขณะนี้หลีอยู่ที่บูธง่วนสุนตรามือที่1นะคะ เมนูวันนี้รู้เลยว่าทุกคนชอบค่ะก๋วยจั๊บเมนูชื่นชอบโปรดปรานของทุกคนก๋วยจั๊บนี่สไตล์เยาวราชเส้น
จากแป้งคุณภาพดีนะคะ เราใช้แป้งจากข้าวตาฉัตรค่ะ
แล้วเราก็เริ่มเอาแป้งลงไปจะ3 นาที หรือพอดูว่าก๋วยจั๊บมันม้วนม้วนม้วนเข้าหากันใช้ได้และเครื่องปรุงทั้งหลายแหล่ของเราเป็นไงจ๊ะ
ค่ะ ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันเสีย เครื่องเทศเน้นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โซเดียมไม่สูงดีกับสุขภาพ
พริกไทยใส่ลงไปอีก
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยอาตักเลย
ง่วนศูนย์ตรามือที่ 1 ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปน้ำใสสไตล์เยาวราช แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ เมนูรสชาติใหม่นะคะ เป็นก๋วยจั๊บอีกรสชาติหนึ่งค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่บูธ QP วันนี้เมนูเลิศมาก Pickle White Radish หัวไชเท้า อันนี้เป็นผักดองยูสุเทออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นำตัวนี้ไปชุบแป้งทอด สูตรที่ 1 ผสมโซดา สูตร 2 ไม่ใส่น้ำ เราจะทำเป็นชิ้นๆ individual หรือจะมาเป็นแพรได้หมด แต่ถ้าเป็นแป้งที่ไม่ผสมโซดา ทอดแล้วออกมาเป็นชิ้น ๆ แบบนี้ Dipping Truffle Mayo ส่วนอันนี้จะเป็นเชดดาร์นะจ๊ะ
ช่วง Happy Living รู้ทันป้องกันไว้ก่อน
สวัสดีค่ะคุณหมอแบงค์จากที่ได้ดูละครหมอหลวงมาสงสัยว่าหมอสมัยก่อนกับหมอปัจจุบันการรักษาต่างกันไหมคะแล้วมีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
หมอสมัยก่อนกับหมอปัจจุบัน มีการรักษาที่แตกต่างกันอย่างไรคะหมอแบงค์คะ
จริงๆต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่แบบดีมากเลยคุณฤทธิ์เพราะว่ามันได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยอันนี้สำคัญการรักษาของหมอสมัยก่อนกับปัจจุบันเนี่ยก็แตกต่างกันเขาเรียกว่ามันพัฒนาไปตามเทคโนโลยีตามยุคสมัยบางส่วนก็คล้ายกัน
ใช่ ความรู้ ค่ะ
เช่นหมอสมัยก่อนเนี่ยจะเน้นใช้สมุนไพรหลายชนิดทำเป็นยาเพราะว่ามันมีความรู้ที่สอนกันมาหลายร้อยปีซึ่งข้อดีของสมุนไพรเนี่ยคือมันปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มันไม่ดื้อยานั้นใช้เป็น10ปีก็ไม่มีผลเสียต่อร่างกายตามมา
ค่ะ
นอกจากแบบทำเป็นยาเพื่อเอาไว้รักษาโรคอาหารไทยส่วนใหญ่ก็ยังใช้พวกสมุนไพรพวกนี้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหาร
ค่ะ
เพราะว่ามีคุณสมบัติทางยาด้วยเช่นพวกกลุ่มรากผักชีนะครับใบมะกรูดขิงข่าตะไคร้พริกไทยพวกนี้
ค่ะ การทานสมุนไพรมันสามารถทานคู่กับยาแผนปัจจุบันที่เราเนี่ยได้รับการรักษาจากแพทย์เนี่ยมันมีผลอย่างไรหรือเปล่าคะ
บอกเลยว่าสามารถทานร่วมกันได้แล้วก็ถ้าหลายกรณีเนี่ยถ้ามียาแผนปัจจุบันอยู่แล้วแล้วเราเพิ่มสมุนไพรไปแล้วเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่า
จะเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผล
ถูกต้องครับมันจะช่วยให้เราหายจากโรคต่างๆได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น
ค่ะ
ควบคุมโรคต่างๆได้ดีขึ้น
ตัวไหนของสมุนไพรที่จะมาช่วยบำรุงร่างกายซึ่งสามารถทานเคียงข้างเคียงคู่ไปกับยาแผนปัจจุบันและได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีคะหมอแบงค์
สมุนไพรเกือบทุกตัวเนี่ยสามารถทานคู่กับยาแผนปัจจุบันได้หมดฮะแต่ว่าตัวที่ผมจะใช้บ่อยๆสมุนไพรลดไขมันในเลือดสูงสมุนไพรที่ช่วยในการล้างไขมันในเส้นเลือดหัวใจได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสมุนไพรกลุ่มนี้มันไม่ให้เขาเรียกมันป้องกันไม่ให้เลือดเหนียวป้องกันไม่ให้เส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้ นะครับซึ่งจะมีสมุนไพรทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกคือโสมป่าตัวนี้ต้องใช้โสมอายุ
อืม
60 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงป้องกันหัวใจวายได้
อืม ค่ะ
ตัวที่ 2 คือตังกุยช่วยในการเพิ่มเลือดให้เลี้ยงหัวใจเลี้ยงไตเลี้ยงสมองได้ดีป้องกันไม่ให้เลือดเหนียวข้นมันจะช่วยป้องกันเส้นเลือดหัวใจตีบ
อืม
ป้องกันเส้นเลือดสมองแตก
ค่ะ
ป้องกันภาวะไตวายเฉียบพลันได้ตัวที่ 3 คือดอกคำฝอยดอกคำฝอยเนี่ย ช่วยในการละลายไขมันอุดตันเส้นเลือดหัวใจนะครับทั้งของเดิมที่อุดตันไปแล้วกับช่วยป้องกันไม่ให้ของ
ค่ะ
ที่กำลังจะเกาะเส้นเลือดใหม่เนี่ยได้เกาะก็คือมันละลายทิ้งไปหมดก่อน
ค่ะ
นะครับตัวสุดท้ายคือขิงตัวนี้ช่วยในการเพิ่มเลือดไหลเวียน เลี้ยงหัวใจได้เยอะขึ้นก็ทำให้หัวใจแข็งแรงจังหวะการเต้นเป็นปกติซึ่งสมุนไพรทั้งหมดเนี่ย4ตัวเนี่ยช่วยหัวใจทั้งหมด3อย่างด้วยกันอย่างแรกคือมันช่วยในการล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดหัวใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งของเก่าของใหม่ออกหมดมันจะป้องกันหัวใจวายเฉียบพลันได้ตัวที่2คือช่วยในการเติมสารอาหารบำรุงหัวใจมีหัวใจที่แข็งแรงทำให้จังหวะการเต้นเป็นปกติตัวที่3คือช่วยในการเพิ่มเลือดให้เลี้ยงหัวใจเพิ่มขึ้นก็ทำให้หัวใจแข็งแรงนั่นแหละ
ดังนั้นใครสงสัยอยากมีคำถามถามเรื่องของสมุนไพรนะคะติดต่อเข้ามาเลยสอบถามตามช่องทางต่างๆหลีดขึ้นให้หมอแบงค์จะตอบทุกคำถามที่แฟนๆถามมานะคะ สมกับเป็นหมอสมุนไพรยุคใหม่จริงๆค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะสมุนไพรนั้นมีประโยชน์จริงๆแต่ต้องรับประทานให้เป็น รับประทานให้ถูกสูตรจึงจะได้ผลที่ดีขอบคุณหมอแบงค์ค่ะ
ครับยินดีครับ กินสมุนไพรให้มีประสิทธิภาพต้องกินเป็นสูตรนะครับ
ตำนานคนคู่ กับเรื่องน่ารู้ของเดือนมิถุนายนเดือนนี้ เอาเป็นว่าเราอยู่ในเดือนที่เริ่มต้นฤดูฝนแล้วเดือนแห่งฝนนี้ยังมีกิจกรรมที่พวกเราชื่นชอบโดยเฉพาะคนรักต้นไม้เพราะว่าหน้าฝนเมื่อไหร่นะคะต้นไม้ของเราจะสวยงามมากๆได้เห็นจากใบไม้สีเขียวนะคะเขียวแบบเขียวสวยเลยแถมอากาศสดชื่นขึ้น เป็นที่น่าสนใจที่หน้าฝนทำให้สถานที่ท่องเที่ยวสวยขึ้นทันตา ที่สำคัญบรรยากาศของฝนตก ช่วยให้เราได้หลับสบายผ่อนคลายหลายๆคนชอบนอนหลับพร้อมเสียงสายฝนแล้วพบกับ Happy Life กับคุณหรีดได้เสาร์หน้า 7:50 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี